KPN Award ครั้งที่ ยี่สิบสี่ The Battle Series Presented by น้ำยาบ้วนปากฟลูออคาริลสูตร Zero Alcohol ร่วมสนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Yamaha Grand Filano ชีวิตมีคลาส smart อย่างมีสไตล์ Garnier Light Complete เอส บี Design Square ราชพฤกษ์
ผ่านคืนวันที่เหมือนดังความฝันเพราะฉันมีเธอ คำบอกรักที่ฟังอยู่ทุกวันฉันเลยไม่ เพื่อใจ
ขนาดก้อนหินยังแหลกเป็นเม็ดทราย นับประสาอะไรกับหัวใจ ฉันเธอตอนนี้ที่เปลี่ยนจากฉันไป ฉันกำลังจะเสียเธอใช่ไหม
ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไปและตัวฉันคงทำได้แค่เพียงต้องยอมรับความจริง ได้แค่เกิดมาเป็นทั้งคนที่รักเธอและคนที่เธอทิ้งคำบอกรักทุกวันที่ฉันนั้นเคยได้ยิน
ถ้าวันนั้นฉันไม่วู่วาม ในวันนี้ ความรักของเรา คงอยู่ตรงนี้เหมือนวันเก่า คงมีคำว่าเราไม่ใช่เงา ได้แต่คิดแต่ทำอะไร ไม่ได้
หัวใจ รู้ดีว่า ไม่อาจฝืนคงต้องกล้ำกลืนต้องฝืนใจต้องยอมให้เธอทำร้าย รู้ตัว ว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายบอกเธอกี่ครั้ง ว่าจะไป แต่ก็ทำไม่ได้สักที ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่งปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ ก็ต้องยอมรับต้องยอมกลืนคำบอกลาที่เคยพูดมา แค่เธอพูดจา ดีๆให้กัน ปฏิเสธใจตัวเองไม่เก่งปฏิเสธใจตัวเองไม่ได้ ก็ต้องยอมรับต้องยอมกลืนคำบอกลาที่เคยพูดมา แค่เธอพูดจาดีๆให้กัน
เธอพูดจาดีๆกับฉัน
แค่เพียงเท่านั้นก็ยอมจะกลืนโอ้ กลืนน้ำลายตัวเอง
สวัสดีนะครับพี่ๆ
สวัสดีครับ
Season Five ทั้ง สี่ คนนะครับผม
ครับผม
สุดยอดครับวันนี้ถือว่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับสำหรับการที่พี่ๆทั้ง สี่ คนเนี่ยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของมินิคอนเสิร์ตของกานต์นะครับผม
ครับผมพวกเรา Season Five ก็ รู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ได้มาร้องกับน้องกานต์นะครับ ตอนแรกหลายคนก็อาจจะรู้จัก Season Five มีอยู่ สี่ คนในชื่อ Season Five นะครับ ตอนแรกก็กล่าวว่าให้น้องกานต์มาเป็นคนที่ ห้า ครับ
ใช่แล้ว
แต่ดูแล้ว แต่ดูแล้วแต่ดูแล้ว ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ติดที่
ครับพี่
ติดที่หน้าตานะครับ
หน้าตาม ไม่ได้
คือคือคือหล่อไป
ถูกต้องคือหล่อไป
ถูกต้องไหมครับ
นะครับผม
ดีเกินเกณฑ์ครับผม
หน้าตาดีเกินเกณฑ์เสียใจด้วยนะครับ
นะฮะ
นะครับ
อย่างนี้นี่ยังไม่เรียกดีเหรอครับเนี่ย
ครับผม อันนี้เราเราต้องดูสมาชิกแต่ละคนเนี่ยเราต้องไว้เคราด้วยนะฮะถึงจะอยู่วงนี้ได้นะครับ ส่วนคนนี้ไว้มา สามสิบ กว่าปียังไม่ขึ้นเลยฮะ นะครับผม
พวกเรา Season Five ก็ยินดีมาก ๆ นะครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ นะครับ ที่ได้กลับมาเยือนเวที เค พี เอ็น Award นะครับ ก็ขอบคุณคุณกรณ์ด้วยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ดีใจมากนะครับ น้องกานต์ร้องเพลงเพราะมากนะครับ แล้วก็ แล้วก็มีเสน่ห์มาก ๆ นะครับ ใช่ไหมครับ สาวๆ
งาม
สาว
กราบงามๆที่อกกราบงามๆที่อก
โอ้ยลุกขึ้นยืนเลย
และได้มาเจอ commentator ด้วยนะครับ ดีใจมากเลยนะครับผมก็ได้มีโอกาสเจอนะครับ สวัสดีนะครับ ทุกท่าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ นี่ดีมากเลยครับแหมยิ้มยิ้มเหมือนเดิมครับเจ๊แหม่มของเรานะฮะ
ฮะ
ครับหน้าไม่ขยับเจ๊แหม่มเล่นเล่นฟิตเนสเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะเห็นตอนนี้ช่วงไหล่เลย
มาอ้วน
เฮ้ยชุดเขาไม่เกี่ยวไม่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เป็นชุดเป็นชุดขอโทษ
เล่นมานี่ขึ้นมาเป็น ยิบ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 ยับอย่างนี้เลย
นะฮะนะครับผมเดี๋ยวจะเล่นตามนะครับ
พี่ชมพูก็สบายดีนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับ หน้าไม่แก่เลยนะ
ครับผม
ครับจำได้ด้วยจำได้
ถ้าถ้าถ้าหน้านิ่งๆจะไม่แก่อย่าให้ยิ้มครับอย่าให้ยิ้มนะฮะโอเค
โอเคครับผมยังไงวันนี้กานต์ขอบคุณพี่ๆทั้งสี่คนมากๆเลยครับขอเสียงดังๆให้พี่ๆ Season Five หน่อยครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงดังๆให้น้องกานต์ด้วยนะครับ
ครับผมก็ก่อนที่จะเข้าเพลงต่อไปนะครับกานต์ก็อยากจะพูดย้อนไปสักนิดหนึ่งนะครับผม ว่าอดีตของกานต์เนี่ยอาจจะเป็นเด็กที่ เหลวแหลกเหลวไหลนะครับมากพอสมควร เคย ออกไปนอกบ้านอย่างเงี้ยครับเพื่อ ไปตามหาฝันเล่นดนตรีร้องเพลงนะครับทำตามความฝันทำตามสิ่งที่เรารัก แต่ในขณะเดียวกัน ในเวลาที่เราทำสิ่งนั้นนะครับ คนที่เรารักที่สุดตอนนี้เขาก็ เสียใจเขาก็เหนื่อยเขาก็เป็นห่วงเราว่าเราจะอยู่ยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าวันนี้ สิ่งที่กานต์รักที่สุดเนี่ยก็ทำให้คนที่กานต์รักที่สุดมีความสุขได้แล้วครับ ที่ผ่านมากานต์เคยร้องเพลงมาเยอะนะครับหลายเพลงแล้วสร้างความสุขให้คนหลายๆคน แต่ว่ามีคนสองคนครับที่กานต์ยังไม่เคยร้องเพลงให้เขาฟังเลยแบบจริงๆจังๆนะครับ วันนี้ก็ อยากจะ มอบบทเพลงเพลงหนึ่งครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ของกานต์นะครับขอเสียงเป็นกำลังใจให้กานต์หน่อยได้ไหมครับ
เก็บเพลงรักนี้ ไว้ให้เธอ เมื่อวันใดที่จะเจอฉันก็พร้อมและยินยอมมอบความรัก และจิตใจ ชั่วนิรันดร์ มีเพลงเพลงหนึ่งที่เคยร้องให้เธอฟัง ไม่รู้ว่ายังจำได้หรือเปล่า วันและเวลาอาจจะหมุนและเวียนไป แต่ใจความในเพลงนั้นของเรา ก็ยังคงเฝ้าย้ำพูดถึงความรักที่ลึกซึ้ง และยังคงตรึงในหัวใจนานแค่ไหน ก็เหมือนเก่า เหมือนวันแรกที่เรา เจอกัน เก็บเพลงรักนี้ให้เป็นของขวัญให้เธอได้รับได้รู้ว่าใจของฉันแม้คืนวันจะเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหน แต่ใจของฉันที่รักเธอนั้นต่อยต้องลงนรกหรือคืนสวงสวรรค์ฉันก็จะไม่มีวันมอบให้ใคร จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวจะมีแค่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิตทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน ฉันขอใช้ช่วงเวลาทั้งชีวิตที่ฉันมี โอ้ ฉันขอใช้ไปกับเธอ กับเธอ เธอคนนี้ จะมีเพียงเธอแค่เพียงคนเดียวจะมีแค่เธอเธอแค่เพียงคนเดียวและจะเป็นเพียงคนเดียวเสมอไป ที่ฉันฝากชีวิตทั้งหมดไว้ โดยไม่มีวันทวงกลับคืน ฉันขอมอบชีวิต ทั้งหมดไว้ ฝากให้กับเธอเพียง ผู้เดียว ทุกคนครับขอเสียงให้คุณพ่อคุณแม่กันหน่อยครับผม ก็มาถึงเพลงสุดท้ายของกานต์แล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยกานต์ก็อยากจะขอบคุณนะครับขอบคุณเวที เค พี เอ็น แห่งนี้ครับที่ทำให้กานต์เนี่ยได้มาร้องเพลงได้มาสร้างความสุขให้ทุกๆคนแบบนี้นะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยครับขอบคุณแฟนคลับด้วยครับทุกๆคนขอบคุณมากๆจริงๆครับขอบคุณพ่อแม่ด้วยครับ เอ่อ ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> กานต์ไม่ใช่คนพูดเก่งครับผมขอโทษด้วยครับ แต่ว่า เอางี้ดีกว่ากานต์อยากจะ พูดแทนความในใจพูดแทนความรู้สึกของกานต์ตรงนี้ด้วยบทเพลงนี้เลยครับผมมาฟังกันดีกว่าครับ ตบมือได้นะครับตบมือได้ บนโลกนี้มีคนเป็นล้านคน ทุกคนมีเป็นล้านใจ ฉันก็ไม่ใช่ใครเป็นแค่คนหนึ่ง โลกเราดูช่างกว้างใหญ่ ท้องฟ้าดูช่างกว้างไกล เธอแปลกใจบ้างไหม มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจ มันก็ขึ้นจริงๆหรือฝันไป การที่เรานั้นได้พบกันที่บนโลกนี้ ก็ไม่รู้จะพูดมันอย่างไร แต่เมื่อทั้งหัวใจที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ เอ้า ว่าสิ่งนี้ช่วยกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอโอ้เธอ โอ้คือเรื่องมหัศจรรย์ มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือตั้งใจ มันเกิดขึ้นจริงๆหรือฝันไป การที่เรานั้นได้พบกันที่บนโลกนี้ ก็ไม่รู้จะพูดมันอย่างไร แต่เมื่อทั้งหัวใจที่ฉันมี ฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ โอ้ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอโอ้เธอ โอ้ คือเรื่องมหัศจรรย์ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ที่มาเชียร์กันนะครับผม ท่อนต่อไปเป็นท่อนสุดท้ายแล้วครับ ใครร้องได้ช่วยกันร้องได้ไหม อ้าวทุกคนพร้อมกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอโอ้เธอ โอ้ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้พบกัน คือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันรักเธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุด ที่ฉันเคยได้เจอ เธอ คือเรื่องมหัศจรรย์ โอ้ yeah โอ้
ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณ Season Five ด้วยนะคะ